สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก mod 1.17 กันนะคะ ก็โอเคค่ะ การผจญภัยของเราเนี่ยจะเอาชีวิตรอดกันได้ไหม ถ้าอย่างนั้นเราไปเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 1 กันเลยจ้า
เฮ้ยอ้อมลูกอะไรเหลืองๆข้างหลังน่ะ
เฮ้ยลูกเหลืองๆนี้มันต้องเป็นผลไม้แน่เลยอะ
ไหนลองดูดิโอ้โหมะนาว
มันก็คือเลมอนใช่เปล่า
โอ้ยเปรี้ยวปากเลย
เรามีของกินเราไม่อดตายแล้ว
อร่อยเวอร์
อันนี้เราก็ใส่ mod 1.17 ลงไปนะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่เจอตัวอะไรแปลกๆ หรือว่าของอะไรแปลกๆหรอกเนาะ เพราะว่าช่วงแรกๆนะคะ เราก็จะเน้นแบบว่า survivor แบบตอกไม้ตอกหินตอกเหล็กอะไรประมาณนี้ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว part อื่นๆนะคะ เราค่อยออกไป survey ผจญภัยที่อื่นกันต่อเนาะ
ในที่สุด 1.17 ของเราก็ใส่ mod ได้แล้วนะสุดยอด
ใช่ มันก็ใส่ได้มานานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่า mod มันอาจจะยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะสำหรับ 1.17 เนาะ เอาล่ะเราก็จะแปรรูปไม้กันนะคะ ได้ pickaxe ไม้มาละ เอ้ยขาวๆนี่มันอะไรเหมือนเกลือเลยอะ
อาจีลองเลียดูดิอ้ำ
เอ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
เลียพื้นไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราทำ pickaxe หินกันก่อนเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตอกหินก่อนนะแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้หินอย่างเยอะเลยค่ะ ไหนจะทำเตาเผาไหนจะทำพวกหินยังชีพต่างๆนะ
ไหนจะทำเผื่อพี่เคนด้วยนะ
ใช่ รอแป๊บนึงนะ ขอ craft ของก่อน โอเค เราก็จะเอาบล็อกหินนี่แหละ เอามา craft ของเหมือนเดิมเลยเนาะ แรกๆเนี่ยมันก็ต้องเหมือนเดิมไปก่อนนะ โอเค ได้ pickaxe หินมาละ แล้วก็เราต้องการขวานหิน ไปตัดต้นไม้กันเนาะ เอาล่ะทำอย่างละสองก็พอนะ เป็นคู่ๆไปนะ โอเค แล้วก็ดาบหินจำเป็นจะต้องมี ไม่แน่ใจว่าจะเจอตัวแปลกๆหรือเปล่านะวันนี้ แต่ว่าไม่น่าจะเจอหรอกเนาะ เพราะว่า <laughs> เราไม่ได้ออกไปไหนไกลอะนะ เราจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ
พี่เคนเจอตัวนึงแล้วอ้อมที่หน้าตาแปลกๆอ่ะ
อ๋อ หมายถึงเขาใช่เปล่า
ใช่แล้วรู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็โปะให้เลย
แต่รู้จุงเบย
<laughs> นี่เราใส่ mod ที่แบบว่าตอกไม้ทิ้งนะคะ แล้วก็แบบให้มันร่วงพังให้หมดเลยเนาะ จะได้แบบว่าประหยัดเวลานะ ประหยัดชีวิตไปด้วยนะ <laughs> โอเคแป๊บนึงนะ เราต้องการไม้เพิ่มเติมนะคะ
โอ้โหโชว์เดียวนี่หายทั้งต้นเลย
เอาประหยัดเวลาปะล่ะ
สุดยอด
อุ้ยเบอร์รี่ เราจะเก็บเบอร์รี่ไปปลูกไว้ด้วยเนาะ เรายังไม่รู้นะคะว่าเราจะหาทำเลที่ตั้งที่สำหรับสร้างบ้านของเราเนี่ยในวันไหนนะ แล้วก็ในบริเวณไหนดีอะเนาะ ตอนนี้ก็แบบว่าท่องเที่ยวไปเรื่อยกันนะคะ
ตอนนี้ก็นอนกลางดินกินกลางสายไปก่อนเนาะ
เดินตะเล็ดเตะเตะไปก่อนนะ เรายังหาทำเลเหมาะๆไม่ได้นะ ที่เราจะตั้งรกรากกันเนาะ แถวนี้มีอะไรให้เราเก็บบ้างนะ เฮ้ยหวังว่าจะเจอเหล็กในวันนี้นะเนี่ยมันจะค่ำอยู่แล้ว
เฮ้ยงานเข้าแล้วอ้อมจะข้ามแล้วอ่ะเตียงไม่มีเลย
ใกล้จะมืดแล้วเฮ้ยน้องแกะน้องแกะขอขนแกะหน่อยนะ
อ้า
เอ้ยมันจะพอปะเนี่ย มีอยู่ไม่กี่ตัวเองแถวเนี้ย
อาจีพี่เคนได้มาอันนึงละอ้อม
แต่ว่าเราไม่มีกรรไกรนะ ยังไงยังไงก็ต้องฆ่าน้องไปก่อนเนาะ เฮ้ย
งานงอกแล้ว
ได้ขนแกะมา3ชิ้นแล้ว ให้พี่เคนได้ขนแกะมาบ้างเปล่า
ได้มาอันนึงเนี่ยมีอันเดียวเองอ่ะ
ไม่เป็นไร เดินหน้าต่อไปค่ำแล้วอ่ะ
นั่นไงขาวๆเอ้ยไม่ใช่แกะ
น้องหมาป่า
<laughs> ปลาเรามันกัดนะ
เฮ้ย น้องจะกัดไหมเนี่ย
ไอ้เร็ว
อย่าเพิ่งกัดก้นพี่นะ <laughs> มาแล้วพี่เคนมันจะค่ำแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
ตามมาแล้วตามมาแล้วคนนำนำดีๆนะ
โอ้ยมันจะเจอหมู่บ้านไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่เอานำตกลาวานะ
น้องกุ๊กไก่โอ้ยไม่อยากเลยอ่ะอยากได้น้องแกะอ่ะช่วงเนี้ย <laughs> อยากได้น้องแกะมากกว่านะช่วงเนี้ยเราต้องการเตียงเนาะเฮ้ยจะได้นอนไหมเนี่ยคืนเนี้ย
มีทุกอย่างยกเว้นของที่จะเอา
<laughs> อุ้ยป่าไม้ไผ่พี่เคน
โอ้ว้าวสุดยอดเฮ้ย
ป่า jungle
อ้อมพี่เคนเห็นแกอยู่ข้างบน
เอ้ยทางนั้นรอไว้ไปจัดเลยดิเฮ้ยน้องแกะทางนี้ก็มีน้องแกะขอขนแกะหน่อยนะฮัชชิบฮัชชิบเฮ้ยได้มาแล้วเฮ้ยพี่เคนได้เพิ่มเปล่าขนแกะอ่ะ
ไปเร็วเร็วทางขวาทางขวา เย้ยังมีอันเดียวอยู่เลยอ่ะ
นี่เจอน้องแกะอีกตัวนึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เจอตัวแปลกๆเลยอ่ะขึ้นมาเร็วมาก่อนมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มีขนแกะเท่าไหร่ก็เอามาให้หมดอุ้ยพอดีเลยอ่ะ6 ชิ้นพอดีเลยขนแกะของเราอ่ะ
เรารอดตายแล้ว
ถ้างั้นก็ทำเตียงสีขาวไปเนาะเพราะว่าหาสีไม่ทันนะมันค่ำแล้วอ่ะเอาเลยพี่เคนนอนก่อนนอนก่อนแล้ว
น้ำตาจะไหล นอนแป๊บ
<laughs> โอเคเราก็ผ่านพ้นคืนแรกนะคะคืนวันที่1ของเราไปจนได้เนาะเฮ้ยพี่เคนรอดตายแล้ว
นึกว่าจะตายซะแล้วไม่น่าอุ้ยก็จะหาแกะได้แน่เอามาอีกตัวแล้ว
เกือบไม่ทันน่ะ <laughs> เอามาอีกตัวก็เอาอีกตัวแล้วกันเนาะ <laughs> อยากได้เผื่อๆไว้ไงเผื่อจะมีเนื้อกินอ่ะเอาเดี๋ยวก่อนนะเราจะไปทางทิศไหนดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วป่าไม้ไผ่อ่ะพี่เคนไปดูทางนู้นดีกว่าใช่เราจะเก็บพวกไม้ไผ่กับแตงโมกลับไปด้วยเนาะไหนๆก็มาละ
เอาไม้ไผ่ไปด้วยเนาะ ลักกี้
อ๋อป่าไทก้ากับป่า jungle เนี่ยมันอยู่ติดกันพอดีเลยเฮ้ยมันอยู่เชื่อมกันพอดีเลยอ่ะโชคดีเลยเนาะเอ้ยมันจะเจอสัตว์แปลกๆปะเนี่ยยังไม่เจอเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนกันหมดเนาะพวกสัตว์แปลกๆนะคะที่เราใส่ mod มาใหม่เข้าไปเพิ่มนะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ก็เก็บไม้ไผ่ไปก่อนนะไปปลูกต่อที่บ้านของเราเนาะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
เอ้ยนี่ไงเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้ว <laughs> เจ้าแมงมุมน้อย
เฮ้ยเรากินก็มาดี
ไปแล้วมันไปเกิดใหม่แล้ว <laughs> โอเคไปเดินไปข้างหน้าดีกว่าเนาะโอ้ข้างหน้าไม้ไผ่เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้อมน้ำมาอะไรอ่ะเฮ้ยเห็นโคว่าแป๊บ
มันจะมีอะไรแปลกๆแพนด้าเหรอ
ข้างหน้ามีโคข้างหน้ามีโค
เอาเดี๋ยวว่ามันแปลกมากเลยนะโคเนี่ย
ตักเลยตักเลยตักเลย
เดี๋ยวขอตอกแป๊บนึงนะมาช่วยกันตอกแล้วเราต้องการโคไปทำ torch เพราะว่าตอนนี้ไม่มี torch เลยนะคะจะเข้าเหมืองเนี่ยมันก็ต้องมีคบไฟก่อนเนาะเกือบหมดแล้วอีกนิดนึงโอ๊ยตีเขาทำไม
<laughs> วืดวืดหน่อยตั้งใจวืดไปหน่อย
โอ้ยตั้งใจเนี่ยมึนเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะหิวกันสักก่อนนะอุ้ยแตงโมแตงโมแตงโม
อุ้ยมีแตงโมด้วย
เอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน
ห้ามกินนะอ้อมเก็บไว้ไปทำพันกันนะ
อยากได้แตงโมสีเหลืองอะมีเป้าอะเนื้อสีเหลืองๆอะมันมีนะ
อาจี
หรือว่าแตงโมไม่มีเมล็ดอะก็อยากกินนะ <laughs> อันนี้ไม่มีมีอยู่พันเดียวแตงโมเนื้อสีแดงเฮ้ยเราไปข้างล่างกันดีกว่าพี่เคนโอ้ยจะเจออะไรแปลกๆไหมเนี่ย
นั่นไงของแปลก
ไม่เจอของแปลกอะไรล่ะของเดิม
เกือบแปลก
<laughs> เกือบจะแปลกเลยปะ
ไหนไปดูดิอาจจะมีสมบัติก็ได้นะอ้อม
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เข้าทางไหนดีอะหาทางเข้าไม่เจอ
ประตูอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> มันเต็มไปด้วยกิ่งไม้ต้นไม้เนี่ยมองไม่เห็นเลยวิแตงโม
น่าดิ
ขอเก็บแตงโมก่อนนะโอ้แตงโมเพียบเลยอะเฮ้ยดีเลยพี่เคนเราจะได้ไม่อดอยากเรื่องผักผลไม้นะ
ทางนั้นต้องใช้วิชามาแล้วอ้อม
โอเคเราจะเข้าจากด้านบนดีกว่าเนาะ
<laughs> ก็หาของคายนะ
<laughs> เข้าจากด้านบนนี่แหละเจาะเข้าไปเลยมีประตูเข้าก็ไม่เข้านะเข้าด้านบนอีกต่างหาก <laughs> จะดันทุลังไปไหนเนี่ยไปแล้วนะชึบ
มาแล้วชวบโอ้โหลึก
ลงมาเลย
เฮ้ยอ้อมข้างล่างก็มีประตูอยู่ตรงนี้จะเข้าข้างบนทำไมเนี่ย
อ้าวไม่เห็นเข้ามาแล้วน่ะไปลองดูดีกว่าว่ามันมีสมบัติให้เราบ้างปะเนี่ย
โอ้นี่ประตูเขาเบลเลอร์บ้าล่าตรงเนี้ย
<laughs> ได้ท็อตกันแล้วไม่ต้องกลัวมืดแล้วนะพี่เคนตามเข้ามาเลยไหนไหนไหนมีอะไรให้โดป่ะเอาท็อตไปก่อนนะ
ฮะขอบคุณนะ
ป่ะลองมาดูข้างล่างกันดีกว่ามีกับดักด้วยนะระวังแถวนี้มีเป้าเนี่ยมันก็มืดๆนะ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วกับดัก
โอ้ยกับดักแล้วแค่แบบพวกธนูน่ะ
โอ้ยโอ้ย ไหนอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เดี๋ยวทำลายกับดักแป๊บนึงนะ
ไหนเนี่ยจะกับดักชั่ว
<laughs> ยังจะไปว่ามันอีก <laughs> มันก็อยู่ของมันตามธรรมชาติเนี่ย
ไม่บอกก็ไม่เหยียบทำไมล่ะ
ธรรมชาติลงโทษ โอ้ลูกธนูเพียบเลยเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนในกล่องมันต้องมีของบ้างดิแล้วต้องมีของให้เราโดบ้างนะพวก redstone เนี่ยเก็บไปก่อนนะมีประโยชน์ใช้ได้เนาะโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
เป็นไงมั่งมีสมบัติเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีอานนะกับเนื้อเน่าอ่ะ เอ้ยอย่างน้อยก็มีอานนะไว้สำหรับไปใส่ให้สัตว์ขี่ได้นะเราจะได้ขี่สัตว์ได้ไงถ้าเรามีอานเนี่ยเราก็ขี่สัตว์ได้หลายตัวเลยเนาะซึ่งใน map นี้นะคะส่วนใหญ่เราก็ต้องใช้อานเป็นหลักเนาะในการขี่สัตว์นะคะ
อุ้ยนั่นไงอ้อมทางเข้า
เอาล่ะหวังว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะเจอสัตว์ใหม่ๆบ้างเนาะเอ้ยพี่เคนลองมาดูแถวนี้ดิมันจะมีของให้เราขุดบ้างปะเนี่ยอย่างน้อยก็มีโคให้เราขุดแล้วนะ
อาจี <laughs> เมื่อกี้ยังไม่พอเหรอ
เฮ้ยมันก็ต้องเผาเหล็กเผา copper นะโอเคขุดไปก่อนขุดไปก่อนน่าอย่าเพิ่งบ่นนะเรามาได้แค่ไม่ถึงครึ่งทางเองนะ
ไหนลองดูดิอุ้ยนั่นไงเหล็กว้าว
ยังต้องผจญภัยอีกหลาย EP อีกหลายวันนะ
ลัคกี
นี่ไงเราเจอเหล็กแล้ว
้
<laughs> อย่างแรกเนี่ยต้องมีเหล็กก่อนเนาะชีวิตถึงจะรอดนะหวังว่าคงจะไม่เจอพวกม็อบที่เป็นพวก monster ร้ายๆเนาะแต่ว่าถ้าเจอพวก monster โหดๆแล้วก็เราอาจจะแบบไม่รอดก็ได้นะเพราะเรายังไม่มีพวกชุดเกราะเหล็กหรือว่าอาวุธเหล็กเลยนะคะ
ไม่เป็นไรอ้อมบังไว้ก็พอละ
<laughs> เอาตายก่อยเลย <laughs> โอ้โหเกลืออย่างเยอะ
<laughs>
<laughs> ดูดิเอาไปทำอาหารกินใช่ปะ
อาจีนี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหพอดีไตวายพอดีเนี่ย <laughs> กินเค็มมากก็ไตวายเนี่ย
น่าดิโอ้โหเยอะขนาดนี้ เค็มปิดเลย
<laughs> ได้เป็นนิ่วในไตมันก็ไตวายแน่เลยเนี่ย <laughs> ใช่มี
อุ้ยมี copper ด้วยเหรอ
copper มันต้องมีอยู่แล้ว 1.17 อ่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเราใส่ mod ใหม่เข้าไปนะคะมันจะใช้ copper เนี่ยเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่าเนาะ
อ้าว creeper มา creeper มาช่วยด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยเจ้า creeper โอ้ยคู่ปรับเก่า
โอ้ยนึกว่าจะตายเมื่อกี้
เขาไม่ค่อยชอบ creeper เลยอ่ะไอ้ยะ
มาแล้ว นี่แน่นี่แน่
ไปเรียกแมวมาดิไปเรียกแมวแถวบ้านเรามาดิ
<laughs> แมวไม่มีอะดิ
<laughs> แมวไม่มี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะดูก่อนนะคะว่าเราจะใส่ mod ตัวไหนลงไปเพิ่มอีกเนาะเผื่อว่าแบบว่าจะทำประโยชน์ให้เราได้เยอะมากกว่านี้นะคะเอาล่ะตอนนี้ก็แบบตอกๆเก็บๆไปก่อนเนาะพวกแร่พวกนี้นะคะเผื่อว่าอนาคตเนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้เอาพี่เคนตอกไปก่อนโอเคเอาโคเลยนะโคไม่พอตอกเพิ่มไปเลย
ได้เลยได้เลยว่าแถวนี้โคเยอะจุง
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาลึกๆเพิ่มขึ้นนะโอ้โห copper อย่างเยอะโอ้ยไม่เห็นเจอเหล็กเลยอ่ะ
อุ้ยข้างหน้ามีทางขาดด้วย
ไหนดูดิอ๋อ
โอ้โหอย่างลึกเลย
มีรอยแยกของถนนเดี๋ยวแป๊บนึงเราจะเผาของเลยดีปะไหนๆก็ไหนๆละเผาเหล็กดีกว่าเนาะอ๋อเดี๋ยวก่อนมีเท่าไหร่ละเนี่ยมีแค่17เองเหรอของพี่เกมอีกปะ
มีวางเตาเลยเดี๋ยวใส่ให้
โอเคเดี๋ยวเขาใส่เชื้อเพลิงให้เอาเป็นไม้ดีกว่าเนาะ
โอเค
มีแค่อันเดียวโอ้ย
มีแค่นั้นแหละ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็เผาแท่งเหล็กในเกือบครบแล้วแหละกะว่าจะไปทำเป็นพวกอาวุธเหล็กกันก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรากันก่อนเนาะ
เหล็ก1อันของพี่เคนเนี่ยเจ๋งกว่าเหล็ก17อันของอ้อมอีกนะเราจะบอกให้
มันเจ๋งกว่ายังไงอะ
มันแฝงไว้ในจิตวิญญาณของพี่เคนยังไงล่ะ
โอ้โหมันมีด้วยเหรอจิตวิญญาณของพี่เคนเนี่ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก่อนมาเนี่ยเอาวิญญาณล่องลอยปะเนี่ย
จะหลุดออกจากร่างนะ
<laughs> จะเหลือจากล่างใช่ปะมันดึกใช่ไหมง่วงนอนแล้วใช่ปะโอเคได้ดาบเหล็กมาแล้วต่อไปนะคะต้องทำของเพิ่มเดี๋ยวเขาต้องการโล่แล้วก็ pickaxe เหล็กก็มีละมาพี่เคนมาอุปกรณ์กันเร็วเอาไปปะ
ขอบคุณนะว้าว
ชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วนะมีเหล็กใช้นะ <laughs> อยากใช้ amethyst นะแต่ว่ายังไม่เจอถ้ำของมันเลยเนาะไม่เป็นไรวันนี้เอาเหล็กไปก่อนก็แล้วกัน
มาเลยจะ creeper บ้านนะกินเข้ามาดิไม่กลัวแล้วคราวเนี้ย
แค่นี้ชีวิตก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคสำรวจข้างล่างกันต่อเนาะไปข้างล่างกันต่อดีกว่าพี่เคนเผื่อจะเจอเหล็กเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้เหล็กเราไม่พออ่ะเราต้องการเหล็กนะคะมาทำชุดเกราะกันเนาะโอ้ยเอ้ยข้างล่างซอมบี้ระวังไว้นะซอมบี้มันเยอะแถวเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวดิซอมบี้ใจเย็นๆดิเดี๋ยวลองไปคุยกันแน่อยากเคลียร์ใช่เปล่าเดี๋ยวจะเคลียร์เอง <laughs> มาแล้วอันนี้ขึ้นมาเลย
ไอ้มาทำอะไรกันเยอะแยะในซอมบี้เนี่ย
<laughs> เยอะแยะดิ <laughs> อยากมาหาเรื่องอะเปรี้ยวอะเปรี้ยวมีอะไรเปล่า
ไอ้ซอมบี้ไม่อาบน้ำ
ไอ้มันเคยอาบน้ำนี่เหรอซอมบี้อ่ะ โอ้โหดูดิเขียวอือเลยเฮ้ย
อ้อมดูดิข้างล่างของเต็มเลย
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เฮ้ยหวังว่าจะเจอเหล็กนะข้างล่างอ่ะโอ้โหเขาทิ้งขยะไว้เพียบเลย <laughs> เฮ้ยเราเจอแล้วเหล็กอีกแล้วโอเคของเต็มตัวอีกแล้วเฮ้ยเกือบแล้วพี่เคนอีกนิดนึงอดทนนิดนึง
โอ้โหนี่สุดยอด ไหนไปดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดีโอ้โหยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่างน้อยก็ขอให้มันมีเหล็กนะไม่ใช่มีแต่หินนะ <laughs> โอเคเก็บไปก่อนฮึบชึบเอ้ยได้แล้วได้เหล็กมาเพิ่มอีกแล้วผ่านมากี่วันกี่คืนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยหาเหล็กมาตั้งนานเนี่ย <laughs> เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยอ่ะเลยไม่รู้วันรู้คืนของมันเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงพี่เคนได้แล้วเหล็กมาเพิ่มอีกแล้ว
เรากำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเหล็กกันแล้ว
เอ้ยยังไม่ได้ทำฟาร์ม golem เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวฟังให้หน่อยนะเขาจะเผาแร่เหล็กทิ้งไว้นะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวขุดรอตรงนี้แป๊บ
เดี๋ยวเขาไปจัดตัวข้างหน้าก่อนมาเลยซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยดีเนี่ยไม่เจอ creeper เนี่ยเอ้ยมาอีกสองตัวเหรอ มาเป็นแพ็คคู่ใช่เปล่าอุ้ยข้างหน้าน้องแมงมุมดูดิมีแร่เหล็กปะเนี่ยเออมีนะแถวนี้ก็มีอยู่บ้างนะปะไปนะเอ้ยจะแมงมุมถอยไปไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ระวังบึ้มนะอ้อม <laughs> บึ้มเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> ไม่บึ้มหรอกนะเราไม่เจอ creeper เลยเจอแค่ตัวเดียวนะวันเนี้ยโอเคขุดต่อขุดต่อฮึบได้หลายอันกันเนี่ยแต่ว่าต้องการเยอะเหมือนกันเนาะอ๋อเดี๋ยวข้างบนเพดานมันก็ยังมีอยู่นะ
จะซอมบี้มาทำไมเนี่ยน้อยแน่
เฮ้ยใจเย็นๆพี่เคนอย่าทำให้เตาเขาพังนะ <laughs> อย่าทำให้มันระเบิดนะระวัง creeper ด้วยแถวเนี้ย creeper มันน่าจะมีอีกนะอ๋อเช่เผาจะเสร็จแล้วรอแป๊บนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราทำชุดเกราะกันก่อนเนาะได้หมวกกันน็อกเหล็กมาละเอาล่ะต่อไปก็ต้องมีเสื้อนะคะเดี๋ยวเราทำเสื้อเกราะกันเนาะโอเคได้เสื้อเกราะเหล็กมาละชึบแล้วก็ต่อไปค่ะจะต้องมีกางเกงเหล็กเนาะเอาล่ะได้มาแล้วอีก2ตัวโอเคสุดท้ายก็ต้องมีรองเท้าเหล็กเนาะเอาล่ะครบชุดแล้ว
เย้ชโย
มาเลยพี่เคนชีวิตเราจะปลอดภัยขึ้นแล้วแต่เขาใส่ชุดแป๊บ
ชีวิตดีดี
เป็นไงได้ของยังมาเอาของกันดิเอาเลยพี่เคนเอาไปเลย
มันไม่มีชุดเกราะทำจากเกลือเหรออ้อม
เฮ้ย
<laughs> อยากใส่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กมันทนกว่าเปล่า
เวลาหิวหิวก็เลียเกราะตัวเองเอา
โอ้ยอย่าเพิ่งขนาดนั้นผักผลไม้ก็มีกินนะเดี๋ยวเราจะทำน้ำผลไม้คั้นให้กินนะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ว่างนะ <laughs> ของยังไม่พร้อมนะมันต้องของ full แบบนี้นะของยังไม่ full option เลยอะปะ
กลับบ้านกันดีกว่าแต่บ้านยังไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่มีบ้านเลยยังไม่ได้ตั้งรกรากที่ไหนเนี่ย <laughs> ยังหาทำเลเหมาะๆไม่ได้เลยอะที่สำคัญมันต้องอยู่ใกล้หมู่บ้านด้วย
ถ้างั้นได้เวลาที่จะไปหาหมู่บ้านกันแล้วเย้
จะได้ขนย้ายชาวบ้านได้ไม่ยากไงทำฟาร์มชาวบ้านก็จะได้ไม่ทุลักทุเลจนเกินไปนะเจอตัวแปลกๆบ้างยังอะ
ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะแต่ครั้งหน้านะสงสัยต้องเจอตัวประหลาดเยอะแยะแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรคราวหน้าค่อยไปสำรวจโลกกว้างใหม่กันเนาะโอเคค่ะวันนี้เราก็สำรวจเอาชีวิตรอดกันใน mod 1.17 ไปแค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ 1.17 แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไปเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย